สวัสดีค่ะ โรงเรียนกัญญากรบริรักษ์และภาษาก็มีคำศัพท์มาฝากอีกแล้วนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ เนลอคาดา ลงไป เนลอโอดา ลงมา โอลาคาดา ขึ้นไป โอลาโอดา ขึ้นมา นาคาดา ออกไป นาโอดา ออกมา ทืลอคาดา เข้าไป ทืลอโอดา เข้ามา โทลาคาดา กลับไป โทลาโอดา กลับมา